เอาละครับก็ต้องขอสวัสดีเหล่าชาวแก๊งวันพีซทุกๆท่านด้วยนะครับในวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดเพิ่มเติมเกี่ยวข้อมูลในตอนที่ 1124 นะครับซึ่งข้อมูลสั้นๆเนี่ยเราได้ทำลงไปในคลิปสั้นแล้วนะครับก็ไปหาดูกันได้นะครับใน Shorts นั่นเองงั้นเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงข้อมูลเต็มๆในตอนนี้กันนะครับใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยกันละกันนะครับแล้วก็ถ้ากดแล้วเดี๋ยวลุยกันเลยเนาะจะได้ไม่ต้องเสียเวลานะครับในเรื่องของหน้าปกหรือว่าชื่อเรื่องเนี่ยทุกคนรู้กันดีอยู่แล้วเนาะซึ่งในบทนี้เนี่ยคือมอร์แกนรวมถึงวาโปแล้วก็วีวีเนี่ยอยู่ที่สำนักงานใหญ่นะครับผมของสำนักงานข่าวหนังสือพิมพ์เศรษฐกิจโลกของมอร์แกนนั่นเองนะครับก็เรียกได้ว่าตอนนี้มอร์แกนเนี่ยกำลังเตรียมตัวพาดหัวข่าวนะครับต่อไปอย่างน่าตื่นเต้นเลยโดยจะกระจายความน่ากลัวไปทั่วโลกนะครับโดยมอร์แกนเนี่ยตั้งใจที่จะพาดหัวข่าวเกี่ยวกับเรื่องลอ vs นะครับทางด้านหนวดดำนั่นเองแล้วก็คิดนะครับที่เจอกับทางด้านกลุ่มโจรสลัดผมแดงและรวมถึงลูฟี่ที่ได้ทำการฆ่าตัวของเวก้าพังไปด้วยซึ่งมอร์แกนเนี่ยกำลังเอาข่าวนี้พาดลงหัวเลยนะครับแต่วีวีเนี่ยคือโผล่ขึ้นมาแล้วก็ได้พูดขึ้นมาว่าเฮ้ยนายเนี่ยเป็นคนโกหกนะคนฉลาดในโลกนี้เนี่ยไม่มีใครเนี่ยเชื่อข่าวของนายหรอกนะมอร์แกนนะครับวีวีเนี่ยเผชิญหน้ากับมอร์แกนในขณะที่วาโปเนี่ยกำลังพยายามห้ามพวกเขานะครับผมให้สงบลงนั่นเองมอร์แกนเนี่ยผิดหวังนะครับที่วีวีเนี่ยไม่กลัวคำขู่ของเขาเลยนะครับมอร์แกนเนี่ยก็เลยได้บอกว่าฉันเนี่ยไม่สนใจหรอกนะว่าโลกเนี่ยมันจะล่มสลายหรือเปล่าเพราะว่าบ้านฉันเนี่ยอยู่บนท้องฟ้าอยู่แล้วบางทีตอนนี้เนี่ยมันอาจจะเป็นยุคสมัยของฉันแล้วก็ได้นะแล้วก็หัวเราะนั่นเองตัดมาที่เกาะเอ็กเฮดนะครับเราจะได้เห็นเซนโตมารุนะครับกำลังออกจากเกาะเอ็กเฮดโดยเรือลำเล็กนั่นเองและเขากำลังร้องไห้ด้วยเนาะแล้วก็จะมีทางด้านจอมพลอาคาอินุนะครับที่ตอนนี้เนี่ยกำลังพยายามที่จะโทรหาพวกหน่วยทหารเรือที่อยู่บนเกาะเอ็กเฮดนั่นเองแต่ทุกคนเนี่ยยังคงสลบอยู่และก็ไม่ได้มีใครรับสายตัวของอาคาอินุเนาะในที่สุดเนี่ยตัวของคิซารุเองเนี่ยก็ลุกขึ้นมารับสายแต่ณตรงนี้คนที่เขาปล่อย spoil เนี่ยเขายังไม่ชัดเจนนะว่าคิซารุก่อนหน้านี้เนี่ยสลบไปด้วยหรือเปล่าแต่เขาเนี่ยก็เป็นทหารเรือคนเดียวที่ตื่นมาในขณะที่ตัวของซาคาซึกิหรือว่าไคนุเนี่ยโทรมานั่นเองคิซารุเนี่ยก็เลยได้ตอบกลับไปว่าเดี๋ยวถ้าพวกทหารเรือหนุ่มตื่นขึ้นมาเมื่อไหร่เนี่ยฉันจะให้เขารายงานทุกอย่างให้นายเนี่ยทราบอีกทีนึงก็แล้วกันนะอาคาอินุซึ่งตัวของอาคาอินุเนี่ยก็เลยถามเกี่ยวกับความปลอดภัยของเซนต์เจกเซียและรวมถึงเตาปฏิกรณ์หรือว่าโรงงานไฟฟ้าด้วยนะครับจากนั้นเนี่ยเขาก็บอกคิซารุว่าทำงานได้ห่วยมากนะครับคิซารุก็เลยตอบกลับไปด้วยน้ำเสียงที่ค่อนข้างที่จะจริงจังว่าซาคาซึกินายเนี่ยเคยฆ่าเพื่อนรักของนายบ้างไหมฉันเนี่ยนะใจอ่อนซาคาซึกิอาคาอินุเองเนี่ยพอเห็นตัวของคิซารุเริ่มจริงจังนะครับในขณะที่เขาพูดแบบนี้เนี่ยเราจะเห็นภาพย้อนอดีตเล็กๆน้อยๆนะครับระหว่างมิตรภาพระหว่างตัวของคิซารุและรวมถึงเวกาพังเช่นวันที่พวกเขาเนี่ยพบกันครั้งแรกและรวมไปถึงวันที่เวกาพังเนี่ยเริ่มสร้างเกาะเอกเฮดนะครับจากนั้นเนี่ยคิซารุก็ ตะโกนทั้งน้ำตาเลยว่าถ้านายมีเวลามาสงสัยในความสามารถของฉันแล้วก็งั้นนายเนี่ยก็มาตรวจสอบด้วยตัวเองเลยสิไอเด็กเว้นซึ่งตัวของอาคาอินุเองเนี่ยพอได้ยินแบบนี้ใช่ไหมอาคาอินุตกใจเมื่อได้ยินน้ำเสียงของคิซารุแบบนี้ก็เลยบอกว่าขอโทษนะพี่ชายซึ่งตรงนี้ผมไป search มานะครับแล้วก็หาข้อมูลมาซึ่งพลเรือเอกเนี่ยคือตัวของคิซารุเนี่ยอายุเยอะสุดเลยนะครับคือมีอายุ 58 ปีนะครับส่วนทางด้านอาคาอินุเนี่ยตอนเป็นพลเรือเอกหรือว่าตอนนี้ก็ตามนะครับจะมีอายุเพียงแค่ 55 ปี และคนที่รองลงมานะครับจะเป็นอิโชนะครับหรือว่าพลเรือเอกฟูจิโทระนะครับจะมีอายุ 54 ปีนะครับและตัวของคุซันเนี่ยจะมีอายุน้อยสุดเลยนะครับคุซันในเวลานี้เนี่ยมีอายุเพียง 49 ปีเท่านั้นเองนะครับเรียกได้ว่าน้อยที่สุดในพลเอกเนาะณตอนนี้เพราะว่าตัวของเรียวคุกิวเนี่ยยังไม่ได้เปิดเผยอายุออกมาหลังจากที่ตัวของคิซารุเนี่ยคืออารมณ์โกรธเกรี้ยวแบบนั้นใช่ไหมตัวของอาคาอินุขอโทษนะครับคิซารุเลยบอกว่าเงียบไปซะมันสายเกินไปแล้วแล้วก็ตัดมาที่เรือเอลบาฟเราเห็นว่ากลุ่มหมวกฟางเนี่ยดื่มเพียงเล็กน้อยเท่านั้น จากนั้นเนี่ยพวกเขาก็ยกเลิกงานเลี้ยงเนื่องจากไม่มีใครเนี่ยอยู่ในอารมณ์ที่จะมาจัดงานเลี้ยงนอนามิอูซอฟซันจิและรวมถึงชอปเปอร์เนี่ยกำลังดูลิลิในโซฟาของคนยักษ์ พวกเขาเนี่ยดูเหมือนจะเป็นมดไปเลยนะครับในโซฟายักษ์นี้นะครับเพราะว่ามันเป็นของคนยักษ์อะเนาะทันใดนั้นนะครับลิลิก็เลยตื่นขึ้นชอปเปอร์เองเนี่ยก็เลยได้ถามไปว่าอ้าวเธอตื่นแล้วเหรอฉันดีใจจังเลยนะซึ่งนามิเองเนี่ยเขาก็เลยบอกว่าเธอเนี่ยไม่เป็นไรใช่ไหมลิลิซึ่งซันจิก็เลยบอกว่าลิลิจังเป็นไงบ้างลิลิเองเนี่ยมองไปรอบๆอย่างประหลาดใจในขณะที่เธอเนี่ยสัมผัสที่หูของเธออุซอปบอกตัวของลิลิตว่าพวกเราเนี่ยอยู่บนเรือของเหล่าคนยักษ์นั่นจึงเป็นสาเหตุที่ทุกอย่างเนี่ยมันดูใหญ่โตมากใช่ไหมจากนั้นเนี่ยพวกเขาก็อธิบายให้ลิลิฟังถึงเรื่องที่เกิดขึ้นในเกาะเอกเฮดนะครับอุซอปเองเนี่ยบอกว่ามันยากที่จะบอกคุณเกี่ยวกับเรื่องนี้ แต่คุณเนี่ยเป็นเวกาพังคนเดียวที่เราช่วยเหลือได้เราขอโทษด้วยนะนามิเนี่ยก็เลยอธิบายให้ฟังว่าแอตลาสเนี่ยตีหัวลิลิตแล้วก็ให้เราเนี่ยดูแลลิลิตซึ่งตัวของลิลิตเนี่ยเขาเลยสวนกลับมาว่าไม่เป็นไรฉันเนี่ยเข้าใจแล้วฉันเพิ่งได้ยินทุกอย่างมาซันจิก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะได้ยินมาจากไหนอ่ะใครเป็นคนบอกนะครับลิลิตเนี่ยเริ่มทำตัวแปลกๆก่อนที่เขาเนี่ยจะเริ่มร้องไห้เหมือนเด็กๆลิลิตเนี่ยบอกว่าปล่อยให้เขาเนี่ยร้องไห้สักหน่อยเถอะซึ่งอูซับเองเนี่ยเขาได้พูดขึ้นมาเหมือนกันว่าฉันเนี่ยสงสัยว่าส่วนไหนในตัวของเธอที่ควรจะเลวร้ายลิลิตตอบว่าตอนนี้เนี่ยฉันหิวแล้วพอลิลิตพูดแบบนี้ใช่ไหมอูซับบอกโอ้สถานการณ์เปลี่ยนไวเกินหลังจากนั้นนะครับพวกเขาเนี่ยก็บอกลิลิตว่าสามารถกินอาหารที่พวกคนยักษ์เนี่ยเตรียมไว้ให้พวกเขาบนโต๊ะได้เลยนะครับและซันจิเองเนี่ยก็ยังคงสงสัยอยู่นะว่าทำไมลิลิตเองเนี่ยถึงได้หิวนะครับอาจจะไม่มีความเกี่ยวข้องกับยอร์กอีกต่อไปแล้วหรือเปล่าบุ๊กเนี่ยบอกว่าบรรยากาศบนโต๊ะของเหล่าคนยักษ์นั้นเนี่ยจะดูหดหู่เล็กน้อยจากนั้นเราจะเห็นว่าลูฟี่เนี่ยค่อนข้างที่จะซึมเศร้าเลยแล้วก็กำลังกินองุ่นยักษ์อย่างโศกเศร้าตั้ง5ลูกเนี่ยลูฟี่เนี่ยบอกว่าแย่แล้วฉันเนี่ยสัญญาเอาไว้แล้วด้วยฉันเนี่ยบอกว่าฉันเนี่ยจะช่วยตะลุงหัวแอปเปิลแต่ฉันเนี่ยกลับทำไม่ได้ทั้งนั้นที่ฉันเนี่ยเป็นสี่จักรพรรดิชอปเปอร์เองเนี่ยเขาก็เลยบอกว่าลูฟี่ก็อยู่ในอาการที่หนักเหมือนกันตอนนี้เนี่ยเขากำลังแย่จริงๆดังนั้นเนี่ยเขาจึงกินองุ่นไปแค่5ลูกเท่านั้น ลิลิธบอกว่าฉันคิดว่าแค่นั้นเนี่ยมันก็มากพอแล้วนะและที่ก่อนหน้านี้ที่ฉันร้องไห้เนี่ยฉันก็ร้องไห้เพราะความตายของทุกคนจริงๆนั่นแหละแต่ในความคิดของพวกเจ้าเองเนี่ยมันก็เป็นเพียงแค่ความตายเท่านั้นพูดง่ายๆก็คือพวกเราทุกคนเนี่ยยังมีชีวิตอยู่เราเนี่ยแค่ตายตามคำนิยามของพวกเจ้าก็เท่านั้นเองซึ่งหลังจากนั้นนะครับชอปเปอร์ก็เลยบอกอะไรนะมันกลายเป็นผีงั้นเหรอลิลิธเนี่ยเขาก็เลยได้บอกว่าสิ่งที่เขาเนี่ยอยากจะพูดก็คือพวกนายเนี่ยได้ทำตามสัญญากับพวกเราแล้วดังนั้นเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องโศกเศร้านะลูฟี่ซึ่งหลังจากที่ลิลิธเนี่ยพูดจบนะครับลูฟี่เนี่ยก็กลับมามีความสุขร่าเริงจากนั้นเนี่ยเขาก็ออกมาที่ด่านฟ้าเรือคนยักษ์แล้วก็กระโดดข้ามหัวพวกกัปตันของกลุ่มโจรสลัดคนยักษ์เลยนะครับหลังจากนั้นลูฟี่ก็เฉลิมฉลองนะครับโออิโมะเนี่ยเขาได้ถามนะครับว่าเฮ้ยหมวกฟางตอนนี้เนี่ยนายเนี่ยดีขึ้นแล้วใช่ไหมนะครับลูฟี่ก็เลยบอกว่าคนยักษ์ทุกคนฉันเนี่ยต้องขอบคุณมากจริงๆที่พวกนายเนี่ยมาช่วยฉันนะคนยักษ์เองเนี่ยก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรอยากจะปาร์ตี้ไหมลูฟี่ก็เลยบอกว่าเอาอาหารมาเลยแล้วก็เอาเหล้ามาด้วยเชฟคนยักษ์เองเนี่ยเขาก็เลยได้พูดออกมาว่าฉันเนี่ยก็หวังว่านายเนี่ยจะถามถึงเรื่องนั้นกินให้เต็มที่เลยล่ะไอ้หนูโบกี้เนี่ยก็ได้มีแต่หัวเราะนะครับอูซอฟเนี่ยบอกโซโลที่อยู่บนเรือซันนี่ว่าลูฟี่เนี่ยกลับมาเป็นปกติแล้วจากนั้นกลุ่มหมวกฟางและลิลินเนี่ยก็เข้าร่วมปาร์ตี้โดยที่โรบินเนี่ยกอดชอปเปอร์เหมือนตุ๊กตาเลยนะครับและโรบินเนี่ยก็บอกว่าถ้าเราไปถึงเอลบัฟเราจะได้เจอคุณซาโลซึ่งตัวของชอปเปอร์เองเนี่ยเขาเลยบอกว่าดีใจด้วยนะโรบินซึ่งคนยักษ์เนี่ยพูดกับลูฟี่บางอย่างนะครับผมที่เวกาพังพูดในตอนถ่ายทอดสดซึ่งคนยักษ์เนี่ยได้ถามว่าเวกาพังบอกว่าชะตาของโลกเนี่ยจะขึ้นอยู่กับคนที่ได้เจอสมบัติลับวันพีซนายคิดว่าใครเนี่ยจะได้เป็นราชาโจรสลัดนะครับลูฟี่ก็เลยได้ถามกลับไปว่าเฮ้ยพวกนายเนี่ยคิดว่าฉันเนี่ยมาเป็นโจรสลัดเพื่ออะไรกันล่ะก็ในช่วงที่ลูฟี่พูดแบบนี้นะครับเราจะได้เห็นบรรยากาศในหน้าสุดท้ายว่ากลุ่มโจรสลัดหมวกฟางลิลิธและรวมถึงกลุ่มโจรสลัดนักรบคนยักษ์เนี่ยก็กำลังเฉลิมฉลองยกแก้วดื่มกันนะครับในขณะที่ลูฟี่เนี่ยตอบคำถามของเหล่าคนยักษ์ด้วยนะครับผมโดยที่เขาเนี่ยพูดขึ้นมาว่าแม้ว่าพวกนายเนี่ยจะพยายามหยุดฉันนะเห็นได้ชัดว่าฉันนี่แหละที่จะกลายเป็นราชาโจรสลัดต่อมาผู้บรรยายเนี่ยเขาก็จะได้พูดถึงนะครับเกี่ยวกับเรื่องที่ว่าเรือเนี่ยก็แล่นไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือสู่ดินแดนของเหล่าคนยักษ์ที่ทุกคนเนี่ยรอคอยมาอย่างเนิ่นนานนะครับแล้วก็ในช่วงสุดท้ายเนี่ยจะตัดมาที่ดินแดนแห่งสงครามเอลบาฟที่นั่นเนี่ยเราจะได้เห็นเงาคนที่กำลังนั่งดื่มอยู่บนชายฝั่งของเกาะเอลบาฟและคนคนนั้นเนี่ยได้พูดขึ้นมาว่ามาสิหลังจากนั้นก็จบไปนะครับสำหรับมังงะวันพีซในตอนนี้จริงๆตอนนี้ก็ไม่ได้มีปัจจัยอะไรสำคัญมากมายนะครับก็จะเกี่ยวกับเรื่องที่ว่าตัวของลูฟี่เนี่ยเกือบถูกพาดหัวข่าวใช่ไหมแล้วก็รวมถึงการที่คนยักษ์เนี่ยถามลูฟี่เกี่ยวกับเรื่องใครจะได้เป็นราชาโจรสลัดนะครับผมประเด็นเนี่ยมีอยู่แค่นี้ที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นเกี่ยวเรื่องความโศกเศร้านะครับแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องการเดินทางออกมาจากเกาะเอ็กเฮดเนี่ยมีการปาร์ตี้มีการกินอะไรกันบ้างนะครับก็ว่ากันไปนะครับสำหรับในตอนนี้แล้วก็สำหรับวันนี้เนี่ยมีประมาณเท่านี้เลยถ้าใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็มีตรงไหนตกหล่นหรือว่าแปลผิดยังไงขออภัยด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปแล้วไปเว้ย